ในนามของสายการบินนกแตดแต้แอร์ไลน์เที่ยวบินที่มีแต่ความสนุกสนานม่วนซื่นโฮแซล วันนี้เราจะเดินทางไปสู่ความสำเร็จ ขณะนี้เรากำลังบินอยู่ที่ระดับความสูง 33,000 ฟุต เหนือน้ำในลำพะเนียงความเร็วเฉลี่ย ปานบั้งไฟแสนบั้งไฟล้าน หากสภาพอากาศเป็นใจ วันนี้เราจะนำเครื่องลงจอดที่ตีนภูเก้าเพื่อท่านผู้โดยสารได้ลงไปเก็บเห็ดตามอัธยาศัย ในด้านส่วนของอาหารและอุปกรณ์ในการใส่เห็ดทางสายการบินเราได้เตรียมไว้ให้ท่านมาครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตะกร้า ข้าวเหนียว ส้มตำ ไก่ย่าง ผ้าเย็น ความสุข ความสวย ความรวย มารับได้เลยค่ะ วันนี้พลังงานบวกบวก 17 นาฬิกา 30 นาทีอุ้ยสะอ่อนกองเขาให้พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อบังกองเขากองบักใหญ่พุ่นน่ะมึงดูปัดโทแอร์โฮสเตสแม่ปาดมาพ่ายกองเขากองใหญ่คือแต่อีแม่กระตาบัดทีนี้มาเด้อพี่น้อง